สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยนะคะก็ยังคงสร้างปัญหาให้กับผู้ประกอบการคนไทยมากขึ้นค่ะเนื่องจากทีมงานได้ลงสำรวจไปนะคะก็พบว่าแรงงานประมงนั้นจะต้องมีการจ่ายค่าจ้างก่อนที่จะต้องออกทะเลทุกครั้งหรือทำงานทุกครั้งค่ะและแรงงานอุตสาหกรรมนะคะนายจ้างก็จะเป็นผู้ที่ออกค่าใช้จ่ายต่างๆให้รวมไปถึงค่าทำบัตรต่างๆที่ถูกกฎหมายด้วยซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะได้สร้างปัญหาให้กับนายจ้างและปัญหาที่ว่านี้นะคะจะมีอะไรบ้างเราก็จะไปฟังเสียงของพัฒนาสังคมจังหวัดนะคะแล้วก็ต่อด้วยเสียงของนายกสมาคมประมงค่ะที่จะมาเล่าถึงรายละเอียดต่างๆนะคะว่าปัญหาทั้งหมดมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
พื้นที่สมุทรสาครนะครับ ในการภาคบังคับ ใช้กฎหมายประมงนะครับจริงๆแล้วในพื้นที่จังหวัดเราเนี่ยไม่มีนะครับเพราะเราจะจะจะรู้เกี่ยวกับเรื่องค้ามนุษย์นี่ดีพอสมควรนะในระยะหลังนี้นะครับเราก็พยายามจะหลีกเลี่ยงตรงนี้อยู่นะครับส่วนมากภาคประมงที่จะมีเรื่องแรงงานค้ามนุษย์แล้วก็ภาคบังคับนะครับส่วนมากมันจะจะจะมาจากประมงของประเภทอื่นๆจังหวัดอื่นอย่างนอกนั้นน้ำเนี่ยบางส่วนที่ไปหากินไกลๆเนี่ย นะครับบางส่วนที่เขาก็จะมีแต่ส่วนน้อยมากนะครับเรื่องเรื่องแรงงานประมงทีนี้การสื่อสารบางครั้งไม่เข้าใจกันนะครับว่าจริงๆแล้วอันไหนเป็นการภาคบังคับหรือไม่บังคับอย่างเงี้ยนะครับแล้วจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะภาคประมงอย่างเดียวนะครับแล้วก็เหมือนกับผู้ประกอบการนะฮะบางทีก็เหมือนกับแรงงานส่วนหนึ่งที่บางทีก็ เวลามารับงานแล้วออกไป ไม่อยากทำงานก็บางทีก็หนีมาแล้วก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับว่าเออจริงๆแล้วก็จะโดนบังคับมาแล้วจริงๆบางครั้งมันก็ไม่ใช่เราต้องดูแยกแยะเหตุผลตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเขาเจตนาหรือเปล่านะครับบางทีคนเนี้ยอย่างมันมีอยู่อาชีพเดียวจริงๆนะเรื่องประมงนี่จะต้องจ่ายจ่ายเงินล่วงหน้า ให้ก่อนประเภทอื่นไม่มีอาชีพอื่นไม่มีนะครับว่าแรงงานมารับทำงานแล้วจะต้องขอเงินเบิกล่วงหน้านะครับอาชีพอื่นไม่มีจะมีของประมงอย่างเดียว คือมาจากไหนก็แล้วแต่พอลงไปในเรือแล้วก็ขอเบิกล่วงหน้าเลย แปดพัน หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะบางครั้งนะครับลงมารับเรือวันหนึ่งรับเรือไปสามผู้ประกอบการสาม สาม สามเจ้าของนะครับคนละหมื่นละหมื่นแล้วมันก็หนีไปแล้วฮะมันก็ไปอยู่ได้หลายเป็นหลายเดือนแล้วสามหมื่นบาทนะครับมันก็ไปกินอยู่ได้หลายวันแล้วแล้วมันก็หนีนี่ฮะเป็นเป็นคือเป็นเอ่อ เอ่อที่ว่าเจ้าของธุรกิจประมงเนี่ยเดือดร้อนกันอยู่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็เหมือนกับว่า เจ้าของเราประมงเนี่ยมันพูดภาษาพม่าพูดภาษาต่างด้าวไม่ได้เวลาเราจะหาคนมาเนี่ยเราก็ต้องอาศัยคนที่พอรู้จักหรือว่า ทีมเดียวกันหรืออาจจะเป็นคนว่าเออพวกเขาอะไรเงี้ยหามาให้เพราะถ้าเราไม่เอาตรงนี้เราก็ออกทำการประมงไม่ได้นะฮะเพราะเรือประมงเนี่ยมันจะมีหน้าที่จำกัดถ้าขาดไปสักสามคนสองคนเนี่ยเราก็ต้องหยุดเลยหยุดเลยแล้วไอ้เรือที่หยุดเนี่ยลูกน้องอีกสามสี่สิบคนเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงมันอยู่ใช่ไหมก็ต้องออกค่าใช้จ่ายไปเงี้ยกว่าจะหาคนได้บางครั้งเราก็ทั้งรู้ก็รู้อยู่ว่าเราเอาเอาคนมาเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับเพราะมันไม่มีบัตรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องออกไปก่อนเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องทำอย่างนั้นนะครับแล้วก็เราก็จะโดนโจมตีอยู่เรื่อยว่าแรงงานประมงเนี่ย ทารุณค้ามนุษย์ใช้แรงงานหนักจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกับที่คิดนะครับเพราะผมเองผมก็เป็นชาวประมงพ่อผมทำประมงผมออกเรือประมงมาตั้งอายุสิบสองนะครับผมเรียนหนังสือจบป สี่ ผมก็ออกเรือแล้วนะครับสมัยก่อนก็เนี่ยออกจนทุกวันเนี่ยเพิ่งจะขึ้นจากเรือประมาณไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะผมก็ไม่เห็นว่ามันจะต้องเออลำบากอันตรายอะไรนะ
ประเด็นประเด็นที่เขาพูดว่าเรือประมงเป็นเป็นเรือที่ค้ามนุษย์เนี่ยใครเป็นคนพูด
เออจริงๆแล้วมาจากข่าวซะส่วนมากนะครับนักข่าวแล้วก็ผู้อย่างของไอ้กลุ่มสิทธิ มนุษยชนหรือ ไอ โอ บางบางกลุ่มเพราะ ไอ โอ ก็มีหลายกลุ่มที่ดีก็มีฮะอย่างผมก็ทำงานอยู่กับ ไอ โอ ก็มาทำร่วมกับสมาคมเราเขาก็มารู้ปัญหาดีครับผมก็พาไปดูเรือออกเรือไปด้วยนะครับอย่าง ไอ โอ ที่กลุ่มที่มาร่วมหาข้อมูลอยู่นะครับนะก็ออกไปกับเรือก็ไปดูเรือมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดนะครับเขาก็บอกไปพอไปแล้วกลับมาก็ทำหนังสือชี้แจงไปนะครับทางต่างประเทศว่าจริงๆแล้วเรือประมงเนี่ยเออมันไม่ได้เหมือนกับข่าวที่ออกไปจริงๆแล้วแรงงานประมงที่ว่าลำบากเนี่ยมันไม่ได้ลำบากนะคือมันห่างไกลสังคมห่างไกลครอบครัวเงี้ยใช่ไหมอย่างเราออกเรือเนี่ยเจ็ดวันสิบวันเข้ามาทีเหมือนกับอยู่ฝั่งวันเสาร์อาทิตย์บางทีก็ได้ไปเที่ยวห้างอะไรเงี้ยแต่ประมงไม่ได้นะครับก็ต้องรอจนเรือเข้ามาเนี่ย การคบหาสมาคมก็กับเพื่อนฝูงก็จะห่างเหินหน่อยนะครับ
ถ้าทำศูนย์แรงงานประมงเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยรัฐเปิด ทำบัตรให้กับแรงงานต่างด้าวแล้วแล้วเราจะต้องใช้แรงงานไปลงที่เรือแล้วเราจะทำยังไงตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็คือเราแจ้งผู้ประกอบการอย่างของพี่ ของอย่างพี่ว่าใช้แรงงานใช้ทำเรือประมงอยู่ใช้คนงานกี่คนตอนนี้พี่ขาดแรงงานอยู่ตีสักสิบคนพี่ก็มาแจ้งไว้นะครับว่าผมขาดแรงงานสิบคนแล้วผู้สมัครอยู่ในศูนย์ถ้ามีสมัครแล้วทางนี้เราก็ไปส่งนะครับพี่ก็ต้องมาทำบัตรกับศูนย์ได้รับคนไปสิบคนมาเสียค่าธรรมเนียมอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
จะขัดกับกฎหมายไหมว่าถ้าแรงงานไม่ได้ทำบัตรแต่อยู่แค่ในศูนย์เนี่ยมันจะไม่มีกฎหมายรองรับ
คือถ้าเข้าอยู่ในศูนย์แล้วต้องทำบัตรนะครับก็ต้องแจ้งศูนย์เพราะศูนย์นี่เป็นมติครม.ออกมาแล้วนะครับนะก็หน่วยราชการร่วมด้วยทั้งหมด
หมายถึงว่าศูนย์ตอนนี้ต้องให้ผ่านครม.อย่างเดียวก่อนถึงจะ
ผ่านออกมาแล้วครับผ่านแล้วฮะท่านท่าน
ผ่านแล้วแต่ว่ายังไม่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม
คือตอนนี้เราติดอยู่ที่หน่วยรัฐรัฐที่ว่าก็ยังกันกันอยู่ไม่อยากจะให้ ทำให้สำเร็จนะเพราะตอนเนี้ย
เพราะอะไรอ่ะเหตุผลอะไรทำไมเราถึงก
ก็ผมก็ยังก็จะมี
หน่วยไหนนะครับ
หลายหน่วยอย่างความมั่นคงนะก็อ้างว่าเนี่ยเรามาทำตรงนี้มันจะขาดความมั่นคงนะจะหางานอะไรเงี้ยก็ยังคิดว่าเออทำแล้วจะสำเร็จไหมเออคนจะเข้ามาเยอะไหมพอเราจะเข้ามาเงี้ยเราเป็นสมาคมที่จดรับแรงงานเข้ามาได้เดี๋ยวมันก็จะทะลักเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
ผมก็ถามว่าทุกวันเนี่ยความมั่นคงมันอยู่ตรงไหนเพราะตอนนี้แรงงานเถื่อนอยู่ในสมุทรสาครเนี่ยอีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เราก็ตรวจสอบไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเราทำศูนย์เนี่ยเราก็ยังสามารถตรวจสอบได้ว่าเข้ามาในศูนย์ของเราเท่าไหร่
ครับ
นะใช่ไหมครับแล้วก็สามารถทำบัตรทำบัตรมัดการ์ดพิมพ์ลายนิ้วมือคุณจะไปตรงไหนแล้วก็ตรวจสอบได้ตรงนั้นผมว่าก็ประชุมกันเนี่ยทางพมก็เห็นดีนะครับ
ถ้าศูนย์สร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถออกบัตรให้ได้เลย
คือคือความความจำนงที่เราเราจุดประสงค์ของเราที่เราคิดกันอยู่
ครับ
นะครับแล้วเราก็อย่างอย่างที่บอกว่าอยากจะของบคือตรงนั้นเรายังไม่ต้องการงบคือให้เราดำเนินการให้ได้ก่อนงบก็คือของเราสมาคมเราจะหามาจากส่วนของภาคภาคเอกชนมาช่วยเราก่อน
ครับ ครับ
นะครับให้เราตั้งได้ก่อนนะครับแล้วงบเพราะว่าดูดูแล้วมันก็ใช้จ่ายไม่ไม่ไม่เยอะเราก็อยากจะได้มาจากผู้ประกอบการที่มาเป็นสมาชิกจะมาขอแรงงานไป
ครับ ครับ
ก็คือขอค่าธรรมเนียมตรงนั้นมาใช้จ่ายในการงบซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ซื้อเอกสารอะไรต่างๆให้เราดำเนินการได้ก่อนนะครับ
ครับ ระหว่างเรามีศูนย์แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะคุ้มครองในระหว่างในระยะที่ยังไม่ได้งานยังไง ในการที่เขาอยู่กับเราเนี่ยอาจจะมีเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นมาจับหรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยเราจะดูแลเขายังไง
เออคือถ้าเข้าศูนย์แล้วต้องทำบัตรก่อนนะครับแล้วก็ถ้าทำบัตรแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องรู้นะครับว่าเนี่ยคนของศูนย์นะครับไปทำงานอื่นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องจำกัดของภาคประมง
ครับ เป็นคนจัดให้
เป็นคนภาคประมงอย่างเดียวไปเข้า
ครับ
ทำงาน
อุตสาหกรรมไม่ได้
อุตสาหกรรมไม่ได้นะครับคือมันต้องทำเป็นบัตรแยกสีกันเลยไม่งั้นก็วิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วก็คุมไม่ได้อยู่
เจน ครับ
นะครับแล้วคนไหนที่ไม่ได้เข้าศูนย์คุณไปจับไปเจอก็เป็นคนผิดกฎหมายคุณก็จะส่งกลับ
ไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับศูนย์เรา
ไม่ไม่เกี่ยวกับศูนย์ครับ
อืมโอเค
ศูนย์เราเฉพาะแรงงานประมงล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยครับ
แต่นี้ปัญหา หน่วยงานของความมั่นคงตอนนี้ของตำรวจมีเข้ามา ทำมาห้ามหรือว่ามีการมาคัดค้านอะไรไหม
อะไรนะ
ในส่วนของตำรวจมีการมาคัดค้านไหมในการศูนย์สร้างศูนย์นี้
คือ เอ่อห้าหมื่นคนใช่ไหมห้าหมื่นอะไรนะพี่
ที่เราจะทำศูนย์ศูนย์ที่เนี่ย
ฮะ
ความมั่นคงเข้ามาค้านแล้ว
เอ่อความมั่นคงค้าน
ตำรวจค้านไหม
ตำรวจตอนนี้ก็ยังไม่ได้ค้านนะครับคือตอนนี้จะเป็นหน่วยพวกส่วนมากจะเป็นจัดหางาน
ครับ
นะครับความมั่นคงนะครับสวัสดิการก็ไม่ได้ค้านเขาก็รู้แล้วเออรู้เหตุผลว่าเราถ้าทำแล้วมันเกิดประโยชน์ก็น่าจะทำแล้วจริงๆตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้ทำเพื่อ ความยั่งยืนตลอดไปเพราะเราก็ยังไม่รู้ทำแล้วจะสำเร็จหรือเปล่าเพียงแต่ว่าให้เราทดลองทำดูก่อน
ตอนนี้เราเริ่มหรือยัง
ถ้ามัน ยังนะฮะเพราะเราติดอยู่กับหน่วยราชการเพราะเราจะทำเนี่ยมันต้องหน่วยราชการเข้ามารองรับด้วยนะครับ
อืมใช่
ต้องมี สวัสดิการนะครับ พัฒนาสังคมนะครับแล้วก็จัดหางานนะครับเข้ามาเป็นคนอำนวยความสะดวกให้เราเพราะเราจริงๆเราภาคเอกชนเนี่ยสมาคมเราจะไปทำเองเนี่ยไม่ได้นะครับเราต้องให้หน่วยราชการเข้า
ครับ
คาดหวังไว้ว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่
มา ก็จริงๆแล้วนี่เป็นมติออกมาแล้วนะครับถ้าตอนนี้ถ้าหน่วยราชการเข้ามาให้ให้การสนับสนุนเราก็เดินหน้าไปได้เลยนะครับเราก็พร้อมอยู่นะครับสมาคม
ใช้ระยะเวลา
คาดว่าถ้าไม่คงไม่ไม่น่าจะเกินปีหน้าเนี่ยนะครับครับ
ปีห้าเจ็ดนี่คิดว่าน่าจะสำเร็จ
น่า น่าจะ มีมีศูนย์ใช้ใช้ได้ครบทุก เจ็ดศูนย์นะครับ
มีอะไรจะฝากไปถึงหน่วยงานรัฐบาลไหมว่าอยากจะเราขาดอะไรบ้างนะปัจจุบันนี้อยากจะให้มาช่วยอะไร
คือจริงๆแล้วตอนนี้ก็ ที่ พัฒนาสังคมของงบไปตรงนั้นนะครับถ้าเราเออมันมันเป็นงบก็ไม่มากถ้าก็มาสนับสนุนตรงนั้นได้นะมันก็จะได้ขับเคลื่อนได้สะดวกขึ้นแต่ถ้ายังไม่มีตอนนี้ก็ขอผลักดันให้เราขับเคลื่อนไปได้ก่อนนะครับช่วยผลักดันให้ หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะครับให้มาช่วยสนับสนุนให้ให้เป็นรูปธรรมไปก่อนให้เราเดินหน้าไปได้สะดวกนะครับ แล้วตรงนั้นเรื่องงบประมาณเนี่ยเราก็ส่วนแรกเนี่ยเราก็จะจัดหาเองก่อน ครับ
ท่านนายกสมาคมประมงนะคะก็ได้บอกกับเราว่าอยากให้ทางภาครัฐเข้ามาช่วยก่อตั้งศูนย์แรงงานค่ะซึ่งคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีมติให้ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะซึ่งในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาฟังปัญหาแรงงานจากประธานแปรรูปอาหารทะเลนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากค่ะแล้วต่อด้วยเสียงของเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะซึ่งจะมาพูดถึงเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ที่จริงการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะตามขอบเขตตามความหมายของพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะมีมีหลายรูปแบบนะคะบางทีเราอาจจะมองว่าค้ามนุษย์คือที่เป็นการค้าจริงๆนะคะแต่ที่จริงอย่างพวกขอทานเงี้ยนะคะที่เราเห็น มาขอทานอยู่ที่ในพื้นที่เราเยอะมากหรือพวกค้าประเวณีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งไม่ใช่ค้ามนุษย์ด้านแรงงานที่เราเห็นชัดๆเนี่ยนะคะก็เป็นการค้ามนุษย์ด้วยนะคะในในเชิงของสถิติตัวเลขคิดว่า ที่จริงมันมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นแต่ละรูปแบบนี้ที่จริงสถิติไม่ค่อยสูงนะคะแต่มันมีผลกระทบสูงใช่ไหมคะตามที่เราทราบกันอย่างเช่นการดำเนินคดีเรื่องค้ามนุษย์อย่างที่เห็นสถิติของตำรวจนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สี่รายอย่างเงี้ยนะคะ สองพันห้าร้ ห้าสิบหก สิบเจ็ด รายอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้มันมันมันเล็กน้อยแต่ว่ามีผลกระทบสูงอย่างที่นำเรียนเพราะนั้นอันนี้จะเชื่อมโยงมาว่าจังหวัดสมุทรสาครเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากใช่ไหมคะหน้าที่ของเราศูนย์ประสานซึ่งทำงานในเชิงสหวิชาชีพนะคะมีบ้านพักเด็กและครอบครัวมีทางแรงงานและก็หน่วยที่เกี่ยวข้องทางสาธารณสุขอะไรต่างๆออกไปก็มีกระบวนการที่คัดแยกเหยื่อถ้าถ้าเขาเป็นผู้เสียหายก็จะมีกระบวนการที่จะส่งไปทางคือเรามีบ้านพักเด็กเรียกว่าชั่วคราวก่อนคุ้มครองในระยะระยะแรกก็คือบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนะคะจากนั้นก็ถ้าเป็นระยะยาวเราก็ต้องส่งไปที่เอ่อเรียกว่าอย่างอย่างบ้านเกรตการนะคะสำหรับผู้หญิงหรือบ้านของผู้ชายก็จะอยู่ที่ปทุมธานีอะไรเหล่านี้ก็จะมีกระบวนการที่จะช่วยดูแลเรื่องการดำเนินคดีการเรียกค่าสินไหมทดแทนการส่งกลับอะไรเหล่านี้ค่ะอยู่ในกระบวนการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะโดยมีหน่วยต่างๆรองรับนะคะ
ล้งก็คือสถานที่แปรรูปอาหารทะเลเบื้องต้น
ดูกล้องนะครับดูกล้อง
ต่อเนื่องมาจากประมงประมงได้มาเท่าไหร่ก็ต้องมาผ่านล้งก่อนถึงจะไปโรงงานต่างๆ
ครับ
ลักษณะของการทำงานเป็นยังไงฮะ
ก็ตามเวลาที่ว่าเรือประมงเข้ามา จะเข้ามาแล้วก็มามาขายปลา
ครับ
เราก็จะไปซื้อต่อมาจากเรือประมงแล้วก็มาแปรรูปไม่ว่าทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งหมึกทั้งปูก็ต้องผ่านล้งทั้งหมด
ครับ
ทีนี้ก็มีแรงงานไปทำงานในบริเวณนี้เยอะเหมือนกัน ส่วนใหญ่มีแรงงานจากประเทศไหนไปทำงาน
ใช่ พม่าลาวเขมรทั้งสามชาติฮะแต่มากที่สุดก็คือพม่า
ครับ อืมปัญหาก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร
เช่นเดียวกันเลยครับ ก็คือว่าพอมาอยู่กับเราทีแรกยังไม่มีบัตรมาอยู่กับเราพอเปิดทำบัตรแล้วอะไรแล้วก็ไปกันหมดอย่างชุดเนี้ยพอทำบัตรทำพาสปอร์ตได้เสร็จแล้วก็ไปแล้ว
เป็น
ครับ
ไปกันหมดตอนนี้ว่าภาระก็อยู่กับเราที่เราต้องจ่ายตังค่าทำพาสปอร์ตค่าใช้ค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหมด
แต่ไม่มีเบิกเงินล่วงหน้า
พอมาถึงแล้วนะฮะ
จะต่างกับประมง
มันจะต่างกับประมงครับคือว่าตรงนี้ไม่มีเบิกเงินล่วงหน้า
อ่าแต่เราจะออกในค่าทำบัตรให้เขา
ออกในค่าทำบัตรค่าใช้จ่ายเขาก็เบิกค่าอะไรๆเขาก็เบิกไปใช้ก่อน
อ๋อต้องมีเบิกบ้างล่ะ
มีเบิกครับมีเบิกเหมือนกัน แล้วเขาก็ทำงานใช้เราว่าจะให้เราวันละเท่าไหร่อะไรเดือนละเท่าไหร่ก็เป็นกติกาที่ว่าเราตกลงกัน แต่ อยู่ไม่เท่าไหร่หรอกครับส่วนมากจะไม่ได้คืนเลย
อยู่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 ประมาณกี่วันแล้วก็ถึงหนีเราไป
พอรู้ว่าทำบัตรได้อะไรได้พอรู้ว่าได้บัตรได้ทลสามแปดก็ไปกันหมดแล้ว
เจ้าหน้าที่ทางภาครัฐให้ความร่วมมือไหมในการเห็นว่าผิดกฎหมายอย่างนี้
ให้ครับให้ความร่วมมือทุกหน่วยงานเลย ผมก็ไปเรียนเรียนเรียนกระทั่งทั้งทุกหน่วยงานเลยว่าอย่างเงี้ยนะปัญหาเนี่ยนะ มันอยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะว่าคนต่างด้าวเขาเริ่มจะมาเป็นเจ้าของกิจการเองแล้วอะไรแล้วเขาภาษีไม่เสียไอ้นู่นไม่เสียไอ้นี่ไม่เสียไอ้นั่นไม่เสียถามว่าทำไมเขาอยู่ได้ก็เขาไม่เสียอะไรเลยอ่ะ
อืม
แต่พวกเรานี่ต้องเสียสารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง
อยู่ในกรอบกฎหมายหมดเลย
ใช่อยู่ในกรอบกฎหมายหมดเลยถามว่าแล้วเราจะไปสู้เขาได้ยังไง เนี่ยตรงนี้ปัญหา
เมื่อสักครู่นี้นะครับบนเวทีเสวนาที่เราได้แลกเปลี่ยน ร่วมกันบนเวทีเนี่ยผมก็ได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่า งบประมาณที่ขอไปสี่ล้านบาทเศษเนี่ย ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้เห็นรายการนี้แล้วเรียบร้อยอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการในการพิจารณาผมเข้าใจว่างบประมาณเนี่ยไม่น่าจะติดขัดอะไรมากแต่คงเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงบูรณาการ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าปัญหาเรื่องของแรงงานเนี่ย จริงๆเจ้าภาพหลักเนี่ยก็คือกระทรวงแรงงาน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมในการผลักดันให้เกิดศูนย์นี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เรียนให้สบายใจได้นะครับว่าทางภาครัฐเนี่ยไม่ใช่ว่าโครงการนี้โละทิ้งไปหรือว่าไม่ได้อยู่ในข่ายของการดำเนินการตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาและเมื่อทราบปัญหาในวันนี้ก็เข้าใจว่าจะได้นำกลับไปเร่งรัดเพื่อเห็นความสำคัญและจะได้กลับมาแก้ปัญหาในพื้นที่ได้ครับ
ในส่วนของของทางประธานประมงแปรรูปประมงเนี่ยเขาบอกว่ามีการจ้างแรงงานเข้ามาแล้วก็จะต่างกับเรือประมงก็คือเรือประมงจะต้องจ่ายเงินก่อนแต่อันนี้ก็คือไปทำพาสปอร์ตทำเกี่ยวกับบัตรให้ก่อนออกเงินให้เป็นหมื่นอยู่ไม่กี่วันแล้วหนีตัวนี้เราทางภาครัฐจะช่วยเขาแก้ปัญหายังไง
ปัญหานี้เนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่สมุทรสาครนะ
ครับ
ผมเข้าใจว่าปัญหาแรงงานจริงๆมันเริ่มต้นมาจากแรงงานต่างด้าวที่เข้ามา
ครับ
ทั้งที่ในระบบถูกกฎหมายนอกระบบเนี่ยคือไม่ถูกกฎหมายอย่างที่ผู้ประกอบการได้สะท้อนในช่วงของเวทีเสวนาเนี่ยก็ได้เห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยชอบที่จะเข้าในระบบกันแล้วก็ไม่ได้กลัวตำรวจไทยไม่ได้กลัวว่าผลบังคับใช้ของกฎหมายไทยเนี่ยมันจะมีผลรุนแรงอะไรเพราะฉะนั้นวิธีการแก้เนี่ยผมเข้าใจว่ามันต้องย้อนกลับไปแก้ที่ต้นเหตุ
ครับ
ก็คือทำยังไงที่เราจะจับเอาแรงงานเหล่านี้ครับ
ครับ
มาเข้าในระบบ
ครับ
แล้วก็คัดแยกให้ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็มีข้อกฎหมายที่จะให้ความเป็นธรรม
ครับ
กับทั้งฝ่ายคือไม่ได้หมายความว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ย
ครับ
เราไม่ดูแลนะครับ
ครับ
องค์กรแรงงานสากลระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องดูในเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ที่ทางการไทยจะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งกับผู้ใช้แรงงานและกับในส่วนของผู้ประกอบการเอง
ครับ ครับ
ปัญหาเหล่านี้ผมเชื่อว่าจะหมดไปนะครับถ้าหากว่าเรามีการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐที่ดำเนินการอย่างเคร่งครัดแล้วก็ตรงไปตรงมา
ครับ
ไม่ต้องการให้แรงงานมาเอาเปรียบ
ครับ
เราไปสงขลาเราไปนครศรีธรรมราชท่านผู้สื่อข่าวก็คงได้เห็นนะครับว่าก็สะท้อนปัญหานี้ว่าแทนที่ภาครัฐเนี่ยจะไปช่วยฝ่ายของ ผู้ใช้แรงงานเนี่ยควรจะหันมาดูผู้ประกอบการจริงๆเราให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายซึ่งการมีศูนย์แรงงานเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยลดน้อยลงไปเพราะเราจับเอาแรงงานนอกระบบเนี่ยเข้ามาเป็นแรงงานในระบบมีการขึ้นทะเบียนมีการตรวจเช็คประวัติย้อนหลังได้
ครับ
ก็จะทำให้ปัญหานี้ลดน้อยถอยลงไปได้ครับ
ปัญหาที่สามนี่ก็คือปัญหาของแรงงานเนี่ยแอบมาเปิดล้งเองโดยใช้คนไทยบังหน้า และมีการชี้นำให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไปตรวจจับจับแล้วก็เอาคนไทยออกมามาบังตลอดว่าเป็นเจ้าของเองนี่ตรงนี้เราจะแก้ไขยังไงฮะ
ผมก็คิดว่ามันเป็นปัญหาหลักของบ้านเราความจริงไม่เฉพาะในเรื่องของการค้ามนุษย์หรือรูปแบบของธุรกิจที่มีการดำเนินธุรกิจแบบผิดรูปแบบ หลักๆเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเราไปในบางพื้นที่มีเรื่องของเจ้าที่รัฐไปถูกกล่าวหาเสียด้วยซ้ำว่าอาจจะบังคับใช้กฎหมายไม่เต็มที่มีเรื่องของการทุจริตหรือการปฏิบัติที่มีการไปรับสินบนในบางส่วนแต่ที่ผมเรียนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นปัญหาทุกพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปดูว่าเมื่อมีการกระทำผิดต่อข้อกฎหมายของบ้านเราเนี่ย เราจะต้องไปบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดจะต้องให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่อย่างเรื่องของการรูปแบบของการทำธุรกิจแบบนี้มันอาจจะผิดข้อกฎหมายอื่นเกี่ยวเรื่องของการดำเนินการธุรกิจอื่นๆก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีความรู้ว่าไอ้แบบนี้ผิดกระบวนการที่เขาจะปิดบังอำพรางหรือเขาจะดัดรูปแบบต่างๆเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็ต้องมีความรู้ด้วยและเมื่อมีความรู้มีความเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดผมจะว่าปัญหานี้ก็คงจะจะลดน้อยถอยลงไปได้บ้าง
ค่ะการก่อตั้งศูนย์แรงงานประมงนะคะแล้วก็ปัญหาแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่โกงนายจ้างเกือบทุกจังหวัดเลยค่ะก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีทางแก้ไขได้สำเร็จนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
คุณเดินไปข้างหน้าเนี่ยเดินเพราะความจำเป็นหรือเดินเพราะความอยากถ้าเดินเพราะความอยากแสดงว่าไม่ว่าง
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าจำเป็นต้องเดินนั่นแสดงว่าทำเพราะความว่าง
ครับ
เวลาเราดื่มน้ำหรือกินข้าวหรือว่าชมเสพอะไรก็ได้แหละเราจำเป็นหรือเราว่าง
อือฮึ
คนทำงานด้วยใจว่างนี่มันจะวิเคราะห์ได้ว่าอันนี้ร่างกายต้องการนะเราหิว เอามันจำเป็นเพราะร่างกายขาดมันไม่ได้อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ได้อยาก แต่เพราะร่างกายมันจำเป็นแยกกันชัดแต่กว่าจะรู้ระดับนี้มันต้องฝึกสติมาก มีสตินานมากฉันสอนสติเป็นสิบปีกว่าจะได้มารู้เรื่องพวกนี้นะจะให้คนได้รู้เรื่องพวกนี้ต้องเรียนรู้สติเยอะมากจึงจะแยกได้ว่าพฤติกรรมอย่างนี้แหละจำเป็นหรืออยากเพราะมันเป็นตัณหา และเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะไม่โดนครอบงำจากตัณหา จากอุปาทานจากอวิชชาจากโลภะราคะโทสะโมหะ แต่เราจะเป็นจำเป็นสำหรับตัวเองชัดเจนกินก็จำเป็นนอนก็จำเป็นยืนก็จำเป็นเดินก็จำเป็น ในหลักคิริมาลสูตรเนี่ยท่านบอกไว้ชัดว่าบุคคลผู้เป็นโรคเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากบริหาร เหตุสี่อย่างไม่ครบ เหตุสี่อย่างคืออะไรยืนเดินนั่งและนอน ทำไม่ครบคือทำไม่ตรงต่อความจำเป็น ท่านบอกไว้ชัดว่าทำไม่ตรงต่อความจำเป็นจึงเกิดโรค ถ้าทำตรงต่อความจำเป็นไม่เกิดโรคเช่นกินเพราะร่างกายมันต้องการมันจำเป็นเอาเอาเฉพาะเหมาะสมกินเพราะว่าวันนี้เราขาดน้ำตาลขาดแคลเซียมขาดแคลอรี่ขาดไขมันขาดคาร์โบไฮเดรตขาดวิตามินเอาก็กินเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นแต่อะไรที่มันไม่จำเป็นก็อย่าไปแตะมันเพราะถ้ามันไม่จำเป็นแล้วเอาเข้ามามันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นโทษ
ขยะ
ครับ
โทษทำร้ายตัวเองแล้วคนเรามนุษย์เราเนี่ยมัน เพราะมันไม่ว่างไงกินเพราะความไม่ว่างมันอยากมันตะกละมันมุมมาม มันอร่อย มันมีทั้งอะไรไอ้อยากนี่ก็คือตัณหา อร่อยก็เป็นตัณหา มุมมามตะกุมตะกามตะกะก็คือเป็นตัณหาสรุปแล้วเราอยู่เพราะตัณหา เราต้องไปแสวงหาอยู่ตลอดเวลา
ท่านได้ดำริคิดทำโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนให้เด็กเข้ามา ได้ศึกษามีวิชาชีพกลับไป แล้วก็เทียบเท่าของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เอ่อแล้วก็มีวิชาหนึ่งที่ได้ ให้ฝึกนักเรียนเนี่ยได้ มารู้จักการ มีชีวิตการใช้ชีวิตก็คืองานศิลปะส่วนหนึ่ง ซึ่งจะมีช่างประจำอยู่แล้วก็ได้ให้นักเรียนส่วนหนึ่งได้เข้ามาทดลองใช้ชีวิตจริงในการลงสี งานเซรามิกที่เห็นต่างๆเพราะฉะนั้นบางทีงาน ก็ยังเป็นฝีมือของน้องๆกลุ่มนั้นอยู่บ้างบางส่วน ค่ะ แล้วก็ เป็นฝีมือของ เด็กไทยเรา เป็นที่เปิดโอกาสหลวงปู่ท่านเปิดโอกาสให้ให้เด็กนักเรียนได้ ลองศึกษาวิชาดูเพื่อไปใช้ในชีวิต ซึ่งเด็กที่ผ่านมาก็ บางคนก็จบไปเรียนต่อด้านนี้ก็มีหลายคน ค่ะ
อันนี้เป็นฝีมือของเด็กนักเรียนล้วน
ค่ะ
ค่ะยังมีอีกปัญหาหนึ่งนะคะคือแรงงานต่างด้าวในจังหวัดสมุทรสาครได้มีการทำโรงงานขนาดเล็กหรือที่เรารู้จักกันว่าล้งนะคะซึ่งกฎหมายของไทยเราค่ะถ้าแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะคะห้ามเป็นผู้ประกอบการห้ามเป็นเจ้าของกิจการค่ะแต่แรงงานพวกนี้ค่ะได้ใช้โอกาสจ้างคนไทยให้เป็นผู้ประกอบการบังหน้าเพื่อหลบเลี่ยงกฎหมายนะคะแล้วก็มีการถูกเจ้าหน้าที่จับอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่สามารถปราบปรามไปได้หมดค่ะเราจึงต้องขอฝากเรื่องนี้นะคะไปอย่างรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่าอยากจะให้เร่งรีบแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปค่ะก่อนที่เจ้าของกิจการในหลายๆจังหวัดนะคะจะขาดทุนและต้องเลิกกิจการไปค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือมีเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะคะอยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอก็สามารถส่งเรื่องราวมาตามอีเมลแล้วก็ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ